สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนครับเจอกันหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาเช่นเคยครับเจอกันช่วงเวลาบ่ายๆอย่างเงี้ยครับเพื่อนครับมีเข้ามาอีกแล้วครับนี่ขนาดวันหยุดนะเพื่อนนะ มาอีกประมาณ8คันครับนี่คือเจ้า Toyota Hilux Revo ปี 18 4 ประตูตัวเตี้ยครับเพื่อนครับ ผมบอกได้เลยว่ารถที่เข้ามาล็อตนี้สวยมากๆและไมล์ไม่ถึงแสนครับเพื่อนๆครับ มันมาอีกแล้วเป็นหน่วยงานของธกส.ครับเพื่อนๆครับ มาผมพาดูรอบๆคัน ตัวนี้เป็นสเปคตัว E นะเพื่อนนะล้อจะเป็นล้ออลลอยแล้วนะครับ ล้ออลลอยแล้ว <coughs> นี่เลย Hilux นะครับ Revo ตัว E นะเพื่อนนะตัว E ก็คือเป็นรถ เป็นรุ่นที่มีระบบ Central Lock นะครับกระจก มองข้างปรับและพับด้วยไฟฟ้าแล้วนะเพื่อนนะแล้วก็ ส่วนเกียร์นั้นก็เดินหน้า5 สปีดนะครับ เครื่องยนต์ 2.4 เทอร์โบนะเพื่อนนะ เครื่องยนต์ 2.4 เทอร์โบ 150 ม้า อ่ะเจอเอกสารพอดี มาดูกันภายในจะเป็นผ้าใยสังเคราะห์นะเพื่อนนะภายในสีดำ ปี 18 ครับ แล้วก็ 2.4 นะครับ 150 ม้าลำดับที่ 1 ครับโอเคครับตามนี้เลยเพื่อนๆสภาพรถสวยมากๆนะครับ ก็เป็นรถที่ใช้งานน้อยนะเพื่อนๆนะ พูดถึงหน่วยงานนี้ใช้งานไม่เยอะนะแต่ละคันเท่าที่ผม สัมผัสมาเนี่ย จะ2 เดือนนี้นะครับ แต่สภาพที่เพื่อนๆเห็นนี่ยังไม่ได้คลีนนิ่งนะผมยังไม่ได้ทำเอาง่ายๆเลยยังไม่ได้แบบปรับสภาพให้นะครับถ้าปรับสภาพฟอกพวกนี้ไอ้เบาะพวกนี้ก็จะโดนถอดออกไป ซักแล้วก็ฟอกนะครับ ให้มัน เอาง่ายให้สะอาดที่สุด นะครับเพื่อที่ถึงมือ เพื่อนๆนั่นเองเนาะ โอเคเราไปดูฝั่งคนขับกัน สวยงามมากเพื่อนๆรถไม่เคยโดนเลยนะคันนี้ผมดูแล้ว ไม่โดนเลยเพื่อนๆสภาพเดิมๆที่เห็นที่เป็น ร่องรอยนี่ไม่ใช่กระจกแตกนะเพื่อนนี่คือฟิล์มเขาหมดสภาพครับ ฟิล์มหมดสภาพมันจะพองอย่างนี้แหละอันนี้เราก็ไปแก้ไขได้ ไม่กี่บาทเนาะ อ่ะมาดูส่วนของ เลขไมล์แล้วก็ภายในคันนี้สิโอ้โห ตามสภาพครับเพราะพวกนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับเพื่อน การดูแลอาจจะดูแลยากกว่าเบาะหนังเนาะ ส่วนพวงมาลัยก็เป็น multifunction นะเพื่อนๆก็บวกลบ เครื่องเสียงได้ แต่คันนี้อ่ะรุ่นนี้มีบลูทูธนะเพื่อนๆเนี่ยเครื่องเสียงตัวนี้มีบลูทูธผมสตาร์ทเครื่องให้ดู นี่ เครื่องเสียงนิ่งๆแบบนี้แหละครับ อ่ะ เพื่อนๆเห็นไหมเลขไหมเท่าไหร่ 72,152 กิโลครับเพื่อนๆครับ ว้าว ว้าวมาก เครื่องเสียงนะครับ วิทยุ AM FM ปรับได้หมดนะเพื่อนนะ เป็น ไม่ใช่เป็น ทัชสกรีนนะเป็นอนาล็อกนะครับกดปุ่มเอานะเพื่อนนะ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ แล้วก็ ตัว เกียร์ดูให้ชัดอีกทีหนึ่ง นี่ครับเพื่อน เดินหน้า5 speed ถอยหลัง1เนาะโอเค ส่วนแอร์ก็สามารถนี่ฮะ เป็นอนาล็อกก็คือ หมุนได้เลย เพิ่มอุณหภูมิแอร์ ว้าวเย็นฉ่ำเป็นรถคุณภาพอีกรุ่นหนึ่งเลยที่ได้รับการตอบ รับได้ดีจากเพื่อนๆนะหลายคน อย่างพี่รวยทรัพย์ก็เอาไปใช้ที่เชียงรายประทับใจมากรถใช้ดีเครื่องแน่นบอกเลยว่าทุกคันเป็นรถคุณภาพเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนิดนึงเพื่อนๆห้องเครื่องกันนิดนึง มา รีโวนี่ฝาโปรง น่าจะหนักมากโอเค ดูเลยเหล็กนี่ น็อตฝาโปรงไม่ขยับเพื่อนๆอ่ะดูคานหน้า สีเก่าโรงงานเลยนะครับ สีเก่าโรงงานเลยเพจ หมุดเพจเป็นหมุดเพจโรงงานนะครับ ฟังเครื่องสีฟังเครื่องกันเพื่อนๆ เครื่องนิ่นแน่นแน่นมาก นิ่งมาก นี่แหละครับคือรถคุณภาพ ที่ผมได้สื่อ มองบอกเพื่อนๆว่ามันเป็นรถที่ น่าใช้มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น4ประตูหรือแคปหรือรุ่นไหนก็ดีที่ผมรีวิวอยู่นะครับเป็นรถที่ถูก ดูแลของเหลวในส่วนของ เครื่องน้ำมันเครื่องและน้ำมันเกียร์มาตามระยะแล้วก็ช่วงล่างก็เช็คตามระยะเลยเพื่อนโดยเฉพาะหน่วยงานเรื่องยางเรื่องอะไรเขาจะเปลี่ยนทุกๆ 40,000 โลประมาณนั้นแหละครับ เขาก็ดูแลรถแบบนี้เพื่อนๆกว่าจะมาถึงมือเราอ่ะ5 ปี มันถูกดูแลมาอย่างดี สุดท้ายแล้วถ้าเราซื้อเราก็ใช้รถที่ดีต่อ นี่คือทำไมผมย้ำให้เพื่อนๆได้ฟังกันนักหนาว่าเอ๊ะ ไอ้ที่ผมมารีวิวหรือทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้ ชมได้รับฟังกันเนี่ยก็คืออยากจะบอกให้เพื่อนว่าเป็นรถที่มันเป็นรถที่น่าใช้นะครับแล้วราคามันก็ไม่ได้แพงมากไปกว่าตลาดเลย ที่สำคัญคือมันได้รับการรับประกันตัวเครื่องและเกียร์ 10,000 ถึง 20,000 กิโล เพื่อนๆครับ ก็ ฝากไว้แค่นี้แหละสำหรับคันนี้ 4 ประตู ราคานิดนึง ราคาอยู่ประมาณ 489,000 บาทนะครับ 489,000 บาท แล้ว ส่วนการรับประกันตัวเครื่องและเกียร์อย่างที่บอกครับ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลได้กรมธรรม์ไปเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ